10ออก10รุ่นท็อปหมุนขวาครับ พร้อมชุดรางประกับล้อลากจูงครับ
อ๋อมันติดแค่
ติดแผ่นไปเลย แล้วความเผาแล้วป่ะ
ฮะ
แล้วเวลาเราไปนู่นแหละ
เอาแบบเราดึงเขาออกเนี่ย เราต้องวางพาด
รายละเอียดเพิ่มเติมสมาชิกท่านใดสนใจโทรคุยกันครับ
ไม่โดนไม่โดน
เราร้านสมหวังอยู่ตลาดสำงามอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท
เอาไว้ตรงไหน ไว้ท้ายมัน จะเอาคานเนี่ยไว้เสมอคานนี้
0817853037 ท่อแรงดันคุณภาพจัดส่งทั่วประเทศไทยครับ
จะได้มัดได้
แข็งนะ
ก็
ไอ้ทิศ
จะเข้า จังหวะบ่าล็อกช่วงกลางท่อนะครับ
แล้วนั่งขัน
ขันสกรูยึดครับ ทั้งสองข้างนะครับ
มีร้อยนะ
ไปไหนก็ได้ไปแอบไหนก็ได้คนเดียวก็แอบได้
ขันสกรูยึดครับ
รู้ตัวก็รู้ตัวก็ดิ
เพื่อ ยึด จุดศูนย์กลางไว้นะครับ
สะดวกกว่าตอนแล้วมาเยอะเลย
ใช่พอนั่นล้อยืนปาก
อันนี้เราไปไหนก็ได้
ทั้งซ้ายและก็ทั้งขวา สองด้านนะครับ เอาล่ะประมาณนี้ครับ ก็จะทำให้เกิดจุด ถ่วงสมดุล
นะเนี่ย
ยกมือเดียวก็ได้ละครับ
นะเขาลองยกดู
เราจะบิดไปตั้งหน่อยก็ได้ถูได้เลัย
ประมาณนี้คร บ วันนี้พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวังได้รับความไว้วางใจจากคุณพี่ทองอำเภออุทัยพระนครศรีอยุธยาให้ความไว้วางใจท่อแรงดันร้านสมหวังเราเสมอมาครับเยี่ยมครับ